โอ้ไปอย่ากวนเขา ไปไปไป ทางทาง ไปเลยไปเลย ไปไปตัง ตัง ไปไปไปแล้ว ตังหนีแล้วอย่าไปกวนเขา โอ้ ตังตังไปเลยไม่เอาตีตี ไปเลยไปเลย ออกไปเลย ไปขึ้นบ้านเลยตูน ไปไปไป เอ้ยครับพบหาที่ซ่อนตัว สงสัยจะไข่ ไปเลยตูน ไม่ต้องมาซ่อนเลยไปเลย ตังไป หนีไปไหนเนี่ย ฮะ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  มีโผมีโผไปเลย ไปคางคกไปซ่อนลูก ไปขึ้นบ้าน ไปไหนแล้วเนี่ยฮะขึ้นบ้านเลยไปบ้านเลยไปเลยเออตูนไปไหน ตูนไปไหน เอา ตูน ไปบ้านเลยขึ้นบ้านเลยไปเลยไป ไปไปขึ้นบ้านเลย ยัง ยังยังมีหลบ ขึ้นบ้านเลยไปไป ยัง ตี ไปบ้านเลย ฮะหนีไปไหน ไปคางคกก็หนี สงสัยจะไข่ครับ ไปเร็วเร็ว ไปหาที่ซ่อนตัวแล้ว ตูนไปบ้านเลยไป ไปไป หาที่ซ่อนตัวเร็วไป หมามันกัดเรา ไป โอ้ เขาจะไข่หรือเปล่าครับ ตัวใหญ่มากเลยกระโดดก็ไม่ไหวแล้ว โอ้นางสาร ไป ไปหลบอยู่ที่ร่มๆค่อยๆไป ฮะไปบ้านยางสองตัวนั่นฮะ ไปนอนเลยไปนอนเลยอ่า ไหนตูนไปไหนแล้วเนี่ย ฮะตูนอยู่ไหน ตูนอยู่ไหน ไปนอนเลยตัวไหนดื้อ หืมตูนล่ะตูนล่ะตูนล่ะเห็นแวบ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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อยู่ข้างล่างเลยนะ อ๋อนอนอยู่นี่แหละ ดื้อกัน <coughs> เขาเห็นคางคกครับตัวใหญ่ สงสัยจะไข่ คางคกก็กระโดดแทบไม่ไหวเลย เดี๋ยวไปทำงานต่อครับ